สวัสดีครับ แฟนรายการทุกๆคนนะครับ วันนี้มาตามนัด วันนี้เป็นวันที่เราจะได้พบกันคุยกันนะครับ แบบ เอ่อคุยตอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ผมเอ่ออยู่ที่กุฎอาคาร ถ้าเกิดว่าลองเอากล้องส่องให้นะฮะทุกคนเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าที่นี่นี่น้ำเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับ ลองดูเอากล้องสาย ลองดูจากตรงนั้นนิดหนึ่งเห็นไหมฮะส่องกล้องสายดูนะฮะก็จะเห็นว่าเอ่อเริ่มเห็นไหมฮะน้ำเต็มน้ำเต็มค่อยๆสายดูนะฮะก็จะจะเห็นว่าน้ำเนี่ยตอนเนี้ยเต็มไปเอ่อไปหมดเลยค่อยๆดูนะฮะอืมเห็นไหมครับเอ่อจะเห็นไปนะฮะว่าน้ำเต็มเต็มเต็มที่ที่เอ่อเอ่อเรียกว่าทางเดิน เรียกว่าทางเดินเลยทีเดียวใช่ไหมฮะทางเดินทางเดินนั่นก็เอ่อจะเรียกว่าน้ำปิ่มๆนะฮะแล้วก็เอ่อจะเห็นนั่นก็บริเวณนั้นก็เป็นบริเวณที่หลังเขาเห็นไหมฮะด้านเขาตรงนั้นก็จะเป็นเป็น <coughs> เอ่อน้ำทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเอ่อนะฮะแล้วก็โอเคครับนะจะให้ทุกคนเห็นว่า <laughs> ที่นี่น้ำเพิ่งลดไปเมื่อกี้นี่เองนะฮะก็ถือว่าเป็นเอ่อช่วงที่ฤดูฝนนะฮะฤดูฝนก็น้ำเยอะนะฮะวันนี้ปีนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ผมมีน้ำเต็มบ่อแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะมีข้างๆเท่านั้นเองที่จะมีบ่อให้เต็มขึ้นมาอีกหน่อยเอ่อซึ่งซึ่งก็อยากจะบอกว่าเอ่อที่นี่นั้นตอนนี้ปีนี้น้ำอุดมสมบูรณ์เอ่อนะครับว่าไม่ไม่ต้องไปเหมือนกับปีที่แล้วเนี่ยแป๊บเดียวแค่นั้นเองมาเต็มปีที่แล้วนี่มาเต็มนิดเดียวนะประเดี๋ยวเดียวนี่ก็ถือว่าเอ่อปีนี้มาตั้งแต่ต้นเดือนเก้าเลยนะต้นเดือนเก้านี่น้ำก็เต็มละอืมที่จริงนี่น้ำหายไปเนี่ยไปถึงต่ำสุดนี่ก็ต่ำกว่านี้ประมาณสักเกือบสามเมตรมั้งฮะนะฮะก็จะเป็นฤดูที่น้ำสมบูรณ์เอ่อผมได้ยินข่าวว่าทางแฟนคลับหลายๆคนส่งมานะฮะว่ายังแห้งแล้งอยู่ก็ผมยังโชคดีนะฮะโชคดีที่นี่ตอนนี้น้ำเต็มเอ่อไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยไปแล้วผมก็สบายไปแล้วนะฮะไม่ต้องไปกังวลเรื่องน้ำท่าอะไรละ ทุกคนเห็นนะฮะข้างหลังผมนี่ก็ ถ้าบ้านเนี่ยนะฮะถ้าจะเป็นบ้านหลังที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นบ้านที่ผมมาอยู่ที่นี่ นะเป็นครั้งแรกๆเลย นะผมได้ย้ายมา ผมได้ย้ายมาเอ่อย้ายมานะฮะ ย้ายมาเอ่ออยู่ที่นี่เนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะฮะมีเห็นไหมฮะ ถ้าบ้านข้างหลังผมตรงนั้นถ้าข้างหลังผมตรงที่ที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นบ้าน บ้านบ้านเลี้ยงเป็ดนะฮะ อาหารเป็ดนะฮะอาหารเป็ด เอ่อนะฮะอาหารเป็ดอยู่ที่ตรงนั้น เอ่อแล้วในขณะเดียวกันก็ตามมาก็เป็นบ้านเรือนนะฮะเมื่อก่อนนี้ผมตั้งชื่อเป็นชื่อแพสงบ นะฮะแพสงบเอ่อเป็นบริเวณที่ผมนั้นใช้เขียนหนังสือตั้งแต่เล่มแรกเลยนะเล่มแรกเลยหนังสือนะเขียนที่บ้านสองหลังที่เห็นกันนั่นอยู่นั่นแหละครับนะฮะ ก็วันนี้เห็นบ้านเห็นน้ำเห็นเขาเห็นต้นไม้แล้วนะก็จะรู้ว่าผมเนี่ยตอนนี้อยู่กินอย่างไรตอนนี้ก็มีเสียงจักจั่น <laughs> เสียงลั่นบ้านเลยนะฮะอยู่ในอยู่ในดงข้างๆนี่เอง เอ่อนะแล้วก็ ในขณะเดียวกันที่จริงก็มีนอกจากจักจั่นแล้วก็จะมีเสียงอึ่งอ่าง เวลาที่ฝนตกมาหนักๆเนี่ยเสียงอึ่งอ่างเต็มไปเลยทีเดียว เอาล่ะครับขอเช็คเรตติ้งให้หน่อยดีไหมฮะเราจะได้เริ่มคุยกัน ไม่ทราบว่าเสียงเป็นยังไงบ้างเอ่ยผมวันนี้เอาเสียงมาไว้อยู่ที่ตรง เอ่อหน้าอกเลยทีเดียว <laughs> แขวนแขวนไว้ตรงหน้าอกเลยเสียงกับแสง นะฮะแสงเสียง แสงก็คงเนี่ยนะฮะก็เอามานั่งอยู่ข้างนอกนี่แหละ เออแล้วก็จะเห็นว่าท้องฟ้ามืดขมัวเดี๋ยวผมจะออกไปเดินตรวจไร่ นะอีกสักอพอทำรายการเสร็จแล้วก็จะออกไปตรวจไร่นะไปไปเดินดูเพราะว่าคืนนี้ ก็มีนัดกับทางเจ้าหน้าที่ไว้เราจะ conference ด้วยกัน เอ่อจะมาคุยกันนะฮะว่าเราจะมีงานทำอะไรยังไงบ้าง ดังนั้นก็แสงเสียงถ้าใช้ได้นะฮะถ้าใช้ได้เนี่ยเอ่อเอ่อคุณวิสาร บอกมาว่าดอนเมืองชัดเจนครับมา แล้วก็คุณมาลี นะฮะเอ่อบอกว่าชัดเจนนะฮะเสียงชัดเจนเอ่อคุณทปนะถถาปณี นะคุณถาปณีเอ่อบอกว่าชัดค่ะโอ้นี่คุณจิดาภา ก็ชัดเจนคุณเอ่ออะไรนะเนี่ยยุคทน ยุคคนทร นะฮะยุคคนทรเสียงชัด นี่คุณสุธรรม อ่าโอ้นี่บอกมามาจากเกาะแรดเลยผมไม่ทราบเกาะแรดนี่อยู่ที่ไหน อืมคุณยืนยงอ๋อบอกว่าวิเคราะห์นักเรียนทำไมถึงหยาบคายก้าวร้าวอารมณ์รุนแรง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาตอบกันเอ่อเสียงชัดอ่าคุณหนู อ่านะฮะโอ้โหญี่ปุ่นชัดค่ะคุณอันนาโอ้โหนี่มาจากไกลเลยนะนี่นะ อ่าชลบุรี เอ่อชัด แหมนี่คุณสุรชัย คุณสุรชัยนี่เมื่อก่อนนี่เรียน อยู่ที่เอ่อ เอ่อนี่มินิ เอ็ม บี เอ ด้วยกันนะเนี่ยเอ่อเนี่ยดูแล้วแกเอารูปของแกสมัยเก่ามั้งเนี่ยคุณสุรชัยเนี่ยเอ่อแล้วก็มีคุณ ทอง รามอินทราชัด เชียงใหม่ชัดฮ่องกงชัด นครนายกชัดอ่า เอาล่ะครับแสดงว่าชัด นะฮะ <laughs> อันนี้คุณอะไรนะพา พินิจ บอกว่า อะไรนะหนึ่งพันแจ่ม แล้วก็เสียงชัดเอาล่ะครับ คิดว่าคิดว่าใช้ได้แน่นอน นะฮะเสียงเสริง ใช้ได้แน่นอนเอาละครับผมก็เริ่มคำถามเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าวันนี้นี่ ผม เตรียมคำถามมา ไว้เต็มที่เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนนี้ผมนอน โอ้โหเมื่อคืนนี้ผมนอน เออผมว่าเป็นคืนที่ผมนอนมากที่สุด นะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงมายังไงถึงทานข้าวเสร็จก็นอนเลย เดิมทีเนี่ยตื่นมาตอนประมาณสักตีสามมั้ง ตอนนั้นผมก็กะว่าจะตื่นขึ้นมาจะไปนั่งที่ห้องกระจก นะที่ห้องห้องกระจกจะเตรียมเขียนเขียนหนังสือละ เออ แล้วก็มาส่ง เอ่อเอ่ออะไรทางด้านเอ่อโพสต์อยู่ใน Facebook ให้กับทาง เอ่อแฟนคลับนะโพสต์ Facebook เสร็จแล้วก็เลยเอ่อนอนต่อนะ <laughs> นอนต่อไปถึงนะฮะวันนี้ผมมาที่นี่เหมือนกับว่า ผมมา มา มานอนจริงๆนะฮะเมื่อวานนี้ถึงวันนี้เนี่ยก็คุยโทรศัพท์ตั้งแต่เช้า นะคุยโทรศัพท์กันก็คุยกับเพื่อนนักเรียน นะห้องเดียวกันเขาอยู่อเมริกาพอดีเขาส่ง เอ่อ message มานะฮะเอ่อไปอยู่แคลิฟอร์เนีย คุยกับเขาตั้งชั่วโมงหนึ่ง <laughs> แล้วก็ตอนหลังก็มาคุยอีกนะวันนี้ผมคุยเอ่อกับคนเนี่ยทั้งหมดน่าจะสักสามชั่วโมงได้มั้งแล้วก็นอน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 นะฮะวันนี้เนี่ยวันนี้เออถือว่าเหมือนกับกินกาแฟมาเลยทีเดียวนะฮะวันนี้สมองโปร่งใสถามได้ทุกเรื่อง นะวันนี้ถามได้เต็มที่เลยไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องของ เอ่อคำถามนะ <laughs> วันนี้ผมสมองใสว่างั้นสมองใส เอ่อคุณ วิสารถามว่าจะแก้ไขปัญหาการบังคับกฎหมายและขบวนการยุติธรรม ที่ไม่มีการสมยอมโดยสุจริตอย่างไรดี ชาวบ้านอย่างเราเราจะช่วยทำอะไรได้บ้าง ไม่ต้องการให้ลูกหลานตกอยู่ในระบบเครือข่ายความยุติธรรมแบบสมยอม โดยทุจริตแบบทุกวันนี้ อืม อันนี้เป็นคำถามที่ ผมก็คิดว่า เอ่อ นะฮะ เป็นอะไรที่ เอ่อ อยากจะบอกนะครับว่า ประเทศเราเนี่ย คำว่าคุณธรรม คำว่าจริยธรรม คำว่า สุภาพบุรุษ ของคนเราในสังคมเนี่ย มันถูกครอบงำด้วยผลประโยชน์ ผลประโยชน์นะฮะ อันนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สองครับ ผมว่า เรื่องกฎหมาย นะครับ เรื่องของ การลงโทษ ของเราเนี่ยถือว่ายัง ยังอ่อนแอ เอ่อ สองข้อนี้เป็นหลัก ผมก็เชื่อว่าประเทศจีนเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับเรา ผมว่าเขาจะแย่กว่าเราซะด้วยซ้ำ ในข้อที่หนึ่งนะครับ เรื่องของจิตใจ เรื่องผลประโยชน์ เรื่องเห็นแก่ตัวอะไรเนี่ย ผมว่าประเทศจีนหรือในประเทศในเอเชียเนี่ยทั่วๆไปก็ไม่ได้ต่างอะไรนะฮะกับเรา แล้วผมคิดว่าจะแย่กว่าเราซะด้วยซ้ำ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ค่อยมีศาสนา ประเทศไทยเรานั้นมีศาสนานะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เป็น เอ่อ แบบไม่มีปัญหาในประเทศจีนก็คือเรื่อง ความเข้มงวด ทางกฎหมาย นะครับของประเทศจีนเนี่ยเขามีความเข้มงวดมาก เอ่อ ที่สำคัญคือประเทศจีนเนี่ย เขายึดนะฮะตรงนั้นเป็นเกณฑ์ด้วยนโยบายของผู้นำ วันนี้ถ้าประเทศจีนไม่มีสีจิ้นผิง นะฮะหรือในอดีตไม่มีเติ้งเสี่ยวผิง ผมไม่เชื่อว่าประเทศจีนจะก้าวมาสู่ถึงจุดนี้ นะครับ เอ่อ แน่นอนครับการที่เขามีผู้นำ นะฮะที่มีวิสัยทัศน์อย่างเติ้งเสี่ยวผิงนำไปสู่การเปิดประเทศ มีวิสัยทัศน์ อย่างสีจิ้นผิงในเรื่องการไปทำเรื่อง One Belt One Road แล้วก็ มีวิสัยทัศน์ในเรื่องการที่จะทำให้ประเทศนี้โปร่งใส สีจิ้นผิงบอกนะฮะว่าประเทศจีนนี่ เหมือนซูโม่ นะฮะที่ตัวเถอะทะ ใหญ่โตเป็นเหมือนยักษ์ แต่สีจิ้นผิงจะทำยังไงให้เป็นยักษ์ที่เข้มแข็งแข็งแรง เริ่มมาจากยุคสีจิ้นผิงครับ เรื่องความโปร่งใส เรื่องความยุติธรรม เรื่องความถูกต้อง วันนี้ ตรงนี้แหละครับเป็นเป็นประเด็น ที่ประเทศไทยขาด วันนี้ประเทศไทยนี่ เช่นฆ่าข่มขืน นะฮะยังติดคุก ประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตลดโทษอะไรต่ออะไรพวกนั้นมามันเป็นขั้นตอนที่มันไม่ควรมีวันนี้คนเร็วๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าพวกเราเห็นด้วยผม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 พูดอย่างนี้มาประจำ ถ้าทุกคนเห็นด้วยเนี่ยลองส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าใช่ไหมครับว่าเราควรจะต้องทำแบบประเทศจีน ทำแบบประเทศสิงคโปร์คือใครทำผิดต้องรับผิด แล้วการรับผิดแบบคนที่ทำผิดมหาศาลเนี่ยเช่นฆ่าข่มขืนฆ่าฆ่าข่มขืน นะครับหรือนะครับพวกยาเสพติด หรือพวก โกงกินแผ่นดินชาติอย่างเงี้ย อันนี้ต้องประหารชีวิต เพราะเป็นคนที่เลว เป็นคนที่เอ่อเรียกว่าเลวทรามต่ำช้า เป็นคนประเภทที่เราไม่ควรที่จะเอามาเก็บไว้เปลืองข้าวสุก เห็นด้วยไหมครับ วันนี้งบประมาณของประเทศเราเอาไปไปใช้สำหรับในเรื่องของเอ่อ เรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ่อเอ่อของกรมราชทัณฑ์นะฮะทางด้านกรมตำรวจเนี่ยต้องไปเสียเวลา นะครับเห็นไหมครับว่าเรานั้นเสียเวลาอยู่กับพวกประเภทอย่างเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมซึ่งซึ่งตรงนี้ในประเทศจีนเขาไม่ใช้ นะฮะผมว่าตรงนี้ครับเป็นอะไรที่ที่เราเนี่ยไม่ควรจะไปสงสาร นะฮะแล้วก็ไม่ทำเอ่อพอดีตอนนี้ YouTube เอาละครับก็ทำได้ละ เอ่อใช่ไหมครับว่าประเทศสิงคโปร์นั้นเขาประหยัดงบประมาณ แล้วเขาไม่มีอะไรที่มันเป็นเรื่องของแบบคาราคาซัง อย่างกับประเทศไทย เห็นไหมครับวันนี้เนี่ยเรา